แล้วก็มาฝังนี่ยะ
ครับ น้องเลยก็ ก็ไม่เห็นว่าตะกี้นี่แหละ
โคม นี่แกงไก่เมืองฉบับเต็ม หอมไหมยัง
หอมละ
หอมไหมยังหอมไหมยังตาแม่แถมป่ะ หอมไหมยัง
หอมละหอมละหอมละ
ตีตีนเนี่ยเพื่อนสุแม่ ใส่น้ำมันลงไป พอแล้วพริกนี่ซื้อมา สิบบาท สกายลงไป หน่วยนี่ถ้าขายหัวบอกเลย คาลามไก่นะครับคาลามไก่นะครับ ถ้าโตขี้ดินไปก็ล้างอยู่อะ ใส่ไป
Nope.
เครื่องมือทับไก่ใต้น้ำใส่ไปเลยโบ๊ะ นี่มันจะเปิงกันหน่อย ไปใส่น้ำเลย หมูย่าง บ้านต้นกอก
Okay.
น้ำที่สี่ น้ำมาเต็มหม้อเลย ปล่อยให้ไอมันออกก่อน ผักของเราจะมีนี่ใบโกศลใบโกศลนี่เพิ่มเจ้เอาไปวัดนะ ผักป้อมเล็บคูดใบจานนี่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 คือใบจันอันนี้คือใบอย่างภาษาไทยเพิ่นฮ้องว่า
ไปโกโซน
Nope.
ภาษาไทย
ก็โกโซนนะ
เล็บคูด ไอ้นี่มาเล็บเล็บคูดมันเลยนี่
ไปยาเข้าแม่
น้ำที่หก ใส่ใบกะเพราเข้าไปเลย
มันเมาอย่างดัน
อืมเยอะเยอะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไก่ตั้งแต่หกน้ำหกน้ำขึ้นไป
Nope.
ดูความเปื่อยก่อน น้อยดูดูน้อยดูดูน้อยอันนี้ขาวๆนี่คือดูน้อยไหม ขาวอะไรอืมหนมหนม บอกอีปุ๊บไปไปไปปุ๊บไอ้ก็ ไอ้บอกไอ้เกมเป้เข้าหัดต่อมาอยู่